สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ทางพี่น้องนะครับที่ติดตามเก่าแล้วก็เข้ามาติดตามใหม่นะครับ เคลียร์ชัดนะครับ เจ้าของตลาดนะครับ ตอนนี้ผมเข้าอยู่ตลาดเดียวคือตลาดแยกการช่างนะครับ เปิดทุกวันเสาร์นะครับ ตลาดแยกการช่างเปิดทุกวันเสาร์พี่น้อง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งนะครับช่วงบ่ายวันศุกร์นี่ก็งัวเข้าแล้วนะครับนะ งัวก็มาจากส้มป่อยน้อยแล้วก็เข้าช่วงบ่ายวันศุกร์แล้วนะครับ แล้วก็ขายยาวไปถึงช่วงเช้านะครับ เช้าวันเสาร์พี่น้องนะครับ แยกการช่างพี่น้อง เจ้าของตลาดนะครับ พูดนะครับ ย้ำนะครับนะ ย้ำ ตลาดไม่ได้ปิดเด้พี่น้องนะ ตลาดไม่ปิดนะครับ ย้ำหลายครั้งนะครับ แล้วก็ตลาดไม่มีโรคด้วยนะครับนะ ตลาดไม่มีโรคด้วยสำหรับตลาดแยกการช่างนะครับ เปิดตลอดนะครับนะ ตลาดแยกการช่างเปิดตลอด แล้วก็ไม่มีโรคด้วยนะครับนะ สำหรับตลาดแยกการช่างพี่น้อง เจ้าของตลาดนะ ย้ำนะครับ ย้ำนักย้ำหนา เคลียร์ชัดนะครับ ทางตลาดไม่ปิดแล้วก็ไม่มีโรคด้วยนะครับนะ พี่น้องมีโอกาสก็ไปนะครับ อยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้ เดี๋ยวโฆษณาตลาดนำนะครับ อยู่ใกล้ครับ อยู่อำเภอใกล้เคียง อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แม้กระทั่งจังหวัดอุบลตอนใต้เนี่ยนะครับนะ อยู่อำเภอน้ำขุ่น นาจะหลวย หมู่นี้ เดชอุดมนะครับ น้ำยืนนะครับนะ หรือสุรินทร์นะครับ สุรินทร์ก็มาได้นะครับนะ อำเภอบัวเชดนะครับ สังขะ หมู่นี้มาได้นะครับ บัวเชด สังขะนะครับนะ มาได้ อยู่บ่ไกลนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมมาจะลงนะครับ คลิปงัวอ้ายนะครับ ถ่ายอยู่ตลาดแหละพี่น้องนะ อ้ายอยู่สังขะนะครับนะ เคยถ่ายอ้ายลาวประจำนะครับ เมื่อตอนทำคลิปใหม่เพิ่นก็เอางัวเข้ามาขายเรื่อยๆแล้วนะครับ ประมาณสี่ตัวนะครับ ตัวละ 4,000 กว่า ตัวละ 5,000 กว่า ตัวละ 6,000 นะครับนะ หมื่นกว่าก็มีพี่น้อง ท้ายคลิปพี่น้องก็เพื่ออยากได้งัวเลี้ยงนะครับ ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ของอ้ายเวฟนะครับ ชื่อเวฟอยู่ขุขันธ์นะครับ อ้ายเวฟอยู่ขุขันธ์นะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับนะ ประมาณนาทีที่ 4 นะครับนะ พี่น้องก็ลองเบิ่ง ผมลงให้อ้ายแล้วสองสามคลิปเลยล่ะ <coughs> ขออภัยนะครับ ผมลงให้อ้ายแล้วสามคลิปแล้วนะครับนะ ถือว่าซอยๆกันไปนะครับนะ เพราะว่าซอยๆกันไปเป็นขาย ซอยอ้ายแล้วขายอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะ เบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรอ้ายแล้วล่ะครับนะ เบอร์โทรเจ้าของงัวพี่น้อง งัวอยู่อำเภอขุขันธ์นะ ท้ายคลิปพี่น้องอยากได้งัวเลี้ยงนะครับ เป็นงัวผู้นะครับ งัวผู้สามตัวนะครับ แล้วก็บ่แน่ใจตัวแรกตัวผู้หรือตัวเมียพี่น้อง รายละเอียดมีอยู่ในคลิปนะครับ รายละเอียดมีอยู่ในคลิปนะ พี่น้องก็คอยเบิ่งเอา เพื่ออยากได้งัวเลี้ยงราคา 4-5 พัน 6,000 นะครับนะ เพื่อยังคอกยังว่าง ยังมีหญ้ายังกินนะ ยังมีฟางนะครับนะ อยู่ใกล้อำเภอขุขันธ์ก็คอยโทรถามนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ท้ายคลิปแหละนะครับนะ พี่น้องก็ ค่อยเบิ่งเอานะครับ แล้วเบิ่งเอา เพราะเพิ่นจะลงซอยเพิ่นขายอีกช่องทางหนึ่งครับ ซอยๆ กันไปนะครับ แล้วพี่น้องนะครับ ที่เป็นนายฮ้อยนะครับ ช่วงนี้ขายยาก ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ ก็อยากให้ผมถ่ายนะครับ ขายลงออนไลน์ ลงในช่อง พี่น้องก็เอิ้นบอกผมได้นะครับ บอกผมได้ เรียกผมได้นะครับนะ เรียกได้นะพี่น้องเด้อ เพราะว่าล่าสุดผมถ่ายของน้องนะครับ ถ่ายของน้องอยู่ในบ้านนี่ โอ้ คนโทรมา 10 กว่าสายเลยนะครับนะ คนโทรมา 10 กว่าสาย เป็นงัวเหมายกคอกสี่ตัวนะครับ 20,000 เพิ่นขายไป 22,000 นะครับนะ โอ้ คนโทรมา 10 กว่าสาย ผมก็อยากเป็นสื่อนะครับ ให้พี่น้องได้ขายงัวอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะ เรียกผมได้พี่น้อง <coughs> ถ่ายให้แน่นะครับ พี่น้องก็วางเบอร์โทรไว้ พี่น้องก็บอกว่าอยู่อำเภอนั้นอำเภอนี้ คนเขาดูคลิปนะครับ <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คนเขาดูคลิปนะครับ เขาก็อยู่ใกล้อยู่หยัง เขาก็ไปเบิ่งหรือว่าไปซื้อไปหยังนะครับ สี่ตัวนะครับเด้อ งัวอ้ายอยู่อำเภอขุขันธ์นะครับ ช่วงนี้ราคางัวพอซื้อนะครับ พอซื้อพอเลี้ยงนะครับ เพราะว่านายห้างบ่เข้า ราคาก็ถอยลง ตัวนี้ 4,200 บาท ประมาณ 80 90 เซนนะครับนะ เกือบเมตรอยู่ แต่เหลี่ยมดีเลยพี่น้อง มันยืนมองหันนะ โอ้ย แผ่นหลังมันนะครับ ตัวเมีย ตัวเมีย 5-6 เดือนฮอดบ่พี่ ประมาณพี่น้อง ชาโลเล่ นี่ 4,200 บาทนะครับ เพศ ถ่ายให้เบิ่ง 4,200 ตัวเมีย เอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ใกล้ เบิ่งแข้วมันก่อน
ไม่มีตำหนิ
แข้วมันขึ้นแล้วบ่คู่หนึ่ง ยังอยู่มั้ง
ยัง ยัง ยัง
132 33 อยู่เด้อครับเด้อ พันธุ์แท้มันได้ขึ้นอยู่ อ้าว ประมาณ 15 16 17 เดือนได้ก็เป็นสัตว์นะครับเด้อ นี่ได้ก็สมแล้ว 10,500 แม่นบ่
ครับ
ขอบหู
ราคาพร้อมส่งเลย
จักโล 50 โล ประมาณ พี่น้องต้องเบิ่งระยะทางกัน 10,500 นะครับเด้อ นี่ ถ้าสนใจก็คุยรายละเอียดกับเจ้าของงัวอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเด้อ แต่เลี้ยงอยู่ตัวนี้นะครับ สีเขาดีอยู่ เครื่องเขาก็มีนะครับ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายให้นิดนึง เชื่องเด้พี่น้อง จับได้บายได้ หลับตาพริบๆ อยู่ มาพอดีเลยถ่าย มา 10,500 เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ มาดูอีกตัวผู้อีกสองนะครับ ตัวผู้นี่ถ้าเอาทั้งคู่นี่ 12,000 นะครับเด้อ ถ้าเอาคู่นี่ 12,000 นี่ นี่ หนานี่ ตัวนี้ประมาณเมตร ประมาณเมตร ตัวนั้นเมตรกว่าอยู่ ตัวนี้ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนแล้ว 4 เดือน 5 เดือน ส่วนตัวนั้น 7 แล้วล่ะ 7-8 เดือนแล้วตัวนั้น คู่นี่ 12,000 พี่น้อง เอาเป็นคู่เนาะ ตัวผู้นี่ใหญ่เร็ว ได้เงินเร็วนี่ โครงสร้างใหญ่นำตัวนี้ ขายก็ง่ายพี่น้อง อยากขายก็ง่าย เพราะว่า เอาปัจจุบันล่าสุดนี่เขาซื้อขายวัวผู้กันนะครับ วัวผู้ตัวเมียนี่เห็นนายฮ้อยบอกเอากลับเลย เอากลับเลย คู่นี่ 12,000 แยกนะครับ ผู้เงินบ่ถึง ผู้เงินหน่อยก็แยกให้ได้พี่น้อง เอาเดี๋ยว ตัวนี้ 5,800 บาท นี่ รอเด้ นี่ 5,800 นี่ ตัวแดง 5,800 ส่วนตัวนี้ 7,000 นี่ 7,000 โอ้ย ยืนเรียงกันลองซอง เอาเป็นคู่แล้วเด้อพี่น้องนี่ งัวอยู่อำเภอขุขันธ์นะครับ งัวอยู่อำเภอขุขันธ์ นี่ 7,000 เอาเป็นคู่ เอาไปเลี้ยงคู่กันพี่น้องนะ 12,000 นะครับ รายละเอียดก็ค่อยคุยกับเจ้าของงัวอีกทีหนึ่งครับเด้อ ตัวนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นผมให้ไป เบิ่งข้อเท้าเบิ่งหยัง ดีเบิด สี่ตัวเนาะ ครับผม เอฟ ขอเบอร์เลย
096 ครับ
096
648
648 7956 ขอบคุณหลายๆ ครับ ขุขันธ์มันๆ
ครับ
อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงครับ ลงพอดี